เมียใจสลายลูกไม่ได้เจอหน้าพ่อ ภรรยานิวมุกดา โพสต์เศร้าลูกเกิดไม่ได้เจอหน้าพ่อ เพราะจากนี้จะอยู่ยังไง แวดวงเพลงลูกทุ่งและวงหมอลำเศร้าไปตามๆกันค่ะ หลังมีรายงานว่านิวมุกดาหรือนายวัชรบุญมาลาไสยพระเอกหมอลำชื่อดังประจำทีมงานคำผุนร่วมมิตร ที่ประสบอุบัติเหตุรถชนเป็นเหตุให้เสียชีวิตกระทันหันที่จังหวัดบึงกาฬท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของครอบครัวแฟนเพลง ล่าสุดใบไผ่ภรรยาของนิวมุกดาก็หลังทราบข่าวยังอยู่ในอาการช็อกกับการจากไปของสามี เธอได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความสุดเศร้าผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า แล้วฉันกับลูกจะอยู่ยังไง ทำไมเธอใจร้ายกับฉันจัง เธอก็แค่นอนหลับพักให้หายเหนื่อยตื่นมาไปเที่ยวกันใหม่นะนิว พรุ่งนี้เธอว่าจะกลับมาหาลูกแล้ว ตั้งแต่ลูกเกิดยังไม่ได้เจอกันเลย จะให้ฉันทำใจยังไงไหว และวันนี้ฉันกำลังพาลูกๆไปหาเธอนะนิว กลับมากอดลูกหอมลูกก่อนได้ไหม ทั้งนี้ภรรยาของนิวมุกดาเพิ่งให้กำเนิดลูกชายน้องดินเนอร์ เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ